ครูจะเริ่มให้ทำท่านี้ ก็คือนิ้วโป้งมาแตะ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย อันนี้แบบช้าๆ ดูนะครับ ช้าๆ เป็นเหมือนขดหอยอะดูดิ ใช่ไหมเหมือนขดหอยนะครับ ข้างละห้าทีเหมือนกันปึ๊บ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  ปึ๊บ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  สาม สี่ ห้าโอเค หลังจากพอเราเป็นอย่างนี้เราก็จะสลับกันครับ ดูนะครับ สมมุติมือกำอย่างนี้อยู่ ผมก็เริ่มปล่อยนิ้วก้อยแล้วหงายฝ่ามือ นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ผสมกันนะครับ เริ่มจาก ไม่ยากเนาะ สองข้างพร้อมกัน